สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อยู่กับโบเองค่ะคลิปนี้นะคะทุกคนโบจะพาทุกคนค่ะมาดูแลผิวหน้าของเรานะคะด้วยเจ้าเครื่องตัวหนึ่งที่ใช้งานดีมากๆเลยค่ะถ้าอยากรู้แล้วนะคะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะที่โบกำลังเห่อนะคะกับเครื่องนวดหน้า Sally Skin Beauty Treatment เซเว่น in วัน นั่นเองค่ะ น้องมากับสีชมพูหวานแหววแบบนี้เลย โหมดฟังก์ชันก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ โหมดแรกคือโหมดของ cleansing นะคะ หรือว่าทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้สะอาดหมดจดสามารถใช้ร่วมนะคะ กับตัว cleansing หรือโทนเนอร์ได้เลย โหมดที่สองคือโหมดของ moisture ค่ะทุกคน ตัวนี้ใครมีครีมบำรุงผิวนะคะ สามารถใช้คู่ได้เลย เพราะน้องเขาจะช่วยค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ผลักครีมให้สู่ชั้นผิวของเราได้ล้ำลึกเลยค่ะทุกคน โหมดนี้รับรองหน้านุ่มแน่นอน และโหมดถัดไปค่ะ เหมือนเข้าคลินิกเลยค่ะทุกคนคะ นั่นคือโหมดของ EMS UP นะคะ ช่วยในการต่อต้านริ้วรอย ยกกระชับกล้ามเนื้อของใบหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าใช้แล้วคือปังมาก เหมือนกับไปทำหน้าที่คลินิกเลยค่ะทุกคน สวยแบบไม่ต้องเจ็บตัวเลยค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนคะ เปลี่ยนฟังก์ชันกันบ้าง นั่นคือโหมดของ อาร์ เอฟ แอล อี ดี นั่นเอง ในโหมดนี้นะคะน้องก็จะมาด้วยนะคะ ตัวแสงสีแดงแบบนี้เลย ซึ่งจะช่วยนะคะในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวเรา แล้วก็ปรับผิวของเราให้สว่างกระจ่างใสด้วยค่ะ และสำหรับโหมดถัดมานะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับสาวๆคนไหนที่รูขุมขนกว้างค่ะ ต้องใช้โหมดคูลเลย เพราะน้องมาด้วยแสงสีฟ้าแบบนี้ ให้ความเย็นค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขนลดความมันใบหน้าได้ดีมากๆเลย ใครมีสิวอักเสบตัวนี้ช่วยได้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ น้องยังสามารถปรับระดับเลเวลได้นะคะ ถึง ห้า ระดับเลย เพียงแค่กดปุ่มคลิกแบบนี้เลยค่ะ และอีกหนึ่งไอเทมเสริมนะคะ ที่โบขอแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ นั่นคือ Sally Skin Collagen Gel นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้คู่กับตัวเครื่องค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากลองใช้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยที่ช่องทางเพจตามนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะโบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ